งค์ฝ่ายหน้า เสนาบดี และองคมนตรียืนเข้าเฝ้ากันอย่างพร้อมเพรียงกัน จากนั้นสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยาภาณุพันธุ์จึงคุกพระชงฆ์ลงกับพื้นและกราบถวายบังคมแทบพระบาทสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช และอัญเชิญเสด็จขึ้นเถวิงถวัลย์ราชสมบัติเป็นพระเจ้าอยู่หัวองค์ต่อไป พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จสวรรคต ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน เมื่อวันเสาร์แรมสี่ค่ำเดือนสิบเอ็ด ปีจอ ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ขณะมีพระชนมายุ ห้าสิบเจ็ด พรรษา ทรงครองราชย์ สี่สิบสอง ปี พระองค์ทรงเสด็จสวรรคตด้วยโรคพระธาตุพิการ พระโรคกลายไปทางพระวักกะพิการ ไตพิการ ด้วยสาเหตุที่พระองค์ทรงงานหนัก ทรงพักผ่อนน้อย